วันนี้วิน่ามีเทคนิคง่ายๆนะคะ แค่เพื่อนๆมีแค่ 2 อย่างเท่านั้นก็จะทำให้เพื่อนๆใส่เลกกิ้งอย่างสวยมั่นใจ ปิดกีบอูฐและตูดเด้งค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างค่ะ และสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องใช้ในการปิดกีบอูฐก็คือแผ่นอนามัยนั่นเอง และแผ่นอนามัยแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นอนามัยที่คนในวงการฟิตเนสหรือว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำหรือว่าคนที่ใส่เลกกิ้งแล้วคุณเห็นเขาทำไมไม่มีกีบอูฐเหมือนเรามองดูของตัวเองแล้วแบบว่ามันโหนกนูนโชว์ออกมานะคะ คือเขาใช้อันนี้ค่ะ เดี๋ยววิน่าจะมาแกะให้ดูนะคะว่ามันเป็นแบบไหน และนี่ถ้าเราแกะออกมานะคะ มันก็จะเป็นแผ่นอนามัยใช้กับกางเกงในที่เรียกว่าตองนะคะ คือตองนี้ไม่ใช่ จีสติง นะคะ คือคนละอย่าง เดี๋ยววันนี้วิน่ามีมาให้ดูด้วยนะคะ ว่าตองที่เขาใส่ไปออกกำลังกายกันหรือว่าใส่กับเลกกิ้งแล้วมันสวยเด้งตูดเด้งเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะ คือถ้าเกิดใครเอาไปใส่กับกางเกงในปกติทั่วไปมันก็จะไม่เข้ารูปอ่ะนึกออกไหม เดี๋ยวน้องๆหนูๆดูไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูก็คืออันนี้แผ่นอนามัยปกติที่สาวๆส่วนใหญ่จะใช้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูว่ามันต่างกันยังไง คืออันแบบนี้คือสำหรับใส่กางเกงในธรรมดานะคะ คือรูปร่างมันจะต่างกัน แต่ถ้าเกิดจะไปใส่เลกกิ้งจะไปออกกำลังกายนะคะ จะต้องแบบนี้เท่านั้นนะคะ และถ้าไปใส่แบบนี้นะคะ หรือว่าใส่กางเกงในธรรมดาไปฟิตเนสนะคะ คุณจะกลายเป็นตัวตลกทันที เพราะว่าหลายๆคนจะจ้องมาที่คุณนะคะ จุดสนใจจะอยู่ที่คุณ แล้วก็ทำให้คุณเองนั่นแหละขาดความมั่นใจขึ้นมาทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกกางเกงในที่เหมาะกับเลกกิ้งและทำให้คุณใส่แล้วสวยและตูดเด้งนะคะ ไม่เห็นรอยกางเกงในนะคะ ก็คือเป็นกางเกงในแบบนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่าตองนะคะ อย่าสับสนตองกับ จีสติง นะ คือ จีสติง เนี่ยช่วงเส้นนี้มันจะเป็นเส้นเล็กๆนะคะแล้วจริงๆ จีสติง ไม่เหมาะกับใส่กับเลกกิ้งนะคะ เพราะว่ามันจะเห็นเส้นชัด แต่ถ้าเป็นกางเกงในตองแบบนี้นะคะ เป็นผ้านิ่มๆนะคะ เวลาเพื่อนๆไปซื้อให้สังเกต คือกางเกงในแบบนี้นะคะ เหมาะที่สุดและดีที่สุดสำหรับคนที่ใส่เลกกิ้ง คือไม่ว่าหุ่นแบบไหนมันก็จะเรียบเนียนไปกับผิวเรานะคะ โดยเฉพาะให้เลือกสีที่เป็นสีเนื้อหรือสีน้ำตาลประมาณนี้นะคะ และยี่ห้อที่คนในวงการฟิตเนสในอเมริกาใส่นะก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ Pink เห็นไหมคะ PINK นะคะ Pink คือเป็นบริษัทเดียวกันกับ Victoria's Secret เพราะแบบนี้มันสบายมาก มันสบายสุดๆ คือใส่ได้ทั้งวันไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็ไม่บาดตูดด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะนุ่มนิ่มมากนะคะ ซึ่งต่างจากแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตองเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นผ้าลูกไม้ ถ้าเราใส่ไปออกกำลังกายหรือว่าเราใส่กับเลกกิ้งนะคะ มันจะไม่สบายเหมือนแบบนี้นะคะ คือแบบลูกไม้ที่เป็นสวยๆแบบนี้คือใส่กับเลกกิ้งหรือใส่กับกางเกงอื่นๆ ทั่วไปจริงๆก็ได้นะคะ แต่ว่าวีน่าไม่แนะนำให้ใส่ไปออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดความอึดอัดหรือว่าบางทีมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำอ่ะ มันอาจจะไม่เห็นอูฐ แต่ว่ามันจะกลายเป็นเห็นแบบตะปุ่มตะป่ำแทน และการปิดกีบอูฐและตูดเด้งที่ได้ผลดีที่สุดนะคะ ก็คือให้ใช้กางเกงในตองแบบนี้นะคะ และให้ใช้แผ่นอนามัยสำหรับตองโดยเฉพาะนะคะแล้วเดี๋ยววิน่าทำให้ดูเลยดีกว่านะคะเผื่อน้องๆหนูๆคนไหนที่ยังไม่รู้แล้วก็ เข้าฟิตเนสใหม่ๆนะคะ จะได้เดินเข้าไปอย่างมั่นใจเลยนะคะ ไม่ต้องไปโชว์กีบนะคะ นี่ค่ะเราก็ติดเข้าไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะพอดีสำหรับการออกแบบมาสำหรับกางเกงในแบบนี้นะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วเราก็ใส่กับเลกกิ้งหรือว่ากางเกงอะไรก็ได้ที่มันรัดๆเนี่ย ช่วงนี้มันก็จะปิดกีบอูฐพอดีนะคะ และเทคนิคนี้นะคะก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ มั่นใจสุดๆในการใส่เลกกิ้งนะคะ ออกมาสวยแล้วก็ไม่ต้องมีคนคอยแบบจ้องกีบอูฐของคุณนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ กับสาวๆหรือว่ารู้จักใครที่ชอบโชว์กีบอูฐนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะคะ สาวๆคนอื่นจะได้เลิกแชร์อูฐสักทีนะปิดกีบอูฐแค่ใช้แค่ 2 อย่างเท่านั้นเองแค่นี้คุณก็จะสวยมั่นใจได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ